สวัสดีครับพี่น้อง ขออภัยนำเด้อครับผม เอามึงนี่นี่ตื่นใหม่ๆ ขออภัยนำที่ เอ่อ มึงบ่ทันล้างหน้าล้างตาให้ลูกเนาะพี่น้องเนาะ ตุจ้าลูก ตุจ้าสวยๆเนเน่เพิ่งตื่นค่ะ จะทำอะไร ตื่นมาเขาเดินเล่นเลยครับผม หาของเล่น เฮ้ยเฮ้ยไงไง โหล โอ้โทรศัพท์คือเท่แท้ว่า โทรศัพท์เท่ว่าโทรไปหาแม่เด้ ฮัลโหล กดไปหาแม่เด้ แม่ เอ๊ะถังอยู่ โทรไปหาแม่เร็ว วาย โทรศัพท์เท่แต่ว่า กดกดกด โทรและบ่ โทรและบ่ลูก โหล โหลกันน่ะ กดเบอร์ใดเหรอ กดเบอร์แม่น่ะแม่ โทร โหล หนูตื่นแล้วแม่ว่านั่นโหล ฮัลโหล เออ โทร <laughs> สั่นหัว ตื่นช่วงเช้าสิอยู่กับตาหน่อยครับผมตาหน่อยสิเอ่อ เบิ่งเพิ่นให้แม่เพิ่นจั่งสิได้เฮ็ดงานได้เตรียมของได้เตรียมหยัง ล้างจานล้าง ทำความสะอาด อืม ล้างถ้วยล้างชาม ส่วนตาหน่อยก็ถ้า ถ้าตาหน่อยเอาบ่เอาไว้จั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานแหมพี่น้อง เอออยู่กัน ช่วยกัน ตาหน่อยยามมื้อเช้าตาหน่อยก็สิดูแลเพิ่น คราวเดียวแหละพี่น้อง เบิ่งคราวเดียวตอนเพิ่น ช่วงเช้าๆแม่เพิ่นออกไปเฮ็ดเอ่อ ทำความสะอาดบ้าน ทำงานทำงานบ้าน ทำงานบ้านเนาะเขาเอิ้น ตาหน่อยก็สิอยู่นำเพิ่น ซามเพิ่นตื่นนะ เล่นหยังเล่นหยัง เอา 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 เอาเก่ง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  มาบอก มาบอกหวยก่อนดิ ไม่ต้องไปเคาะ มานี่ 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 มาเมะเมะเมะ มานี่นี่ ถามหวยก่อน พ่อถามหวยก่อน ดื่มนมไหมล่ะ ฮะ ดื่มนมไหม มา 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 นี่ ดื่มนมไหม เออ ฮะ เดี๋ยวนะ อะไรนะ พูดอะไร ไม่ไปนะ โอ้ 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 เธอ เอามา เอามา พังแล้ว เดี๋ยว เธอทำไมทำอย่างนั้น มันโทรศัพท์มันซัมซุงฮีโร่มันทนอยู่แล้ว เอ้า เธอทำดีๆดิตดแตกตดแตน เอ้า นี่ อย่าไปทำดิลูก ของมันใช้ได้อยู่เนี่ยนี่ หึมันรับได้อยู่เนี่ยนี่ เนี่ย โทรศัพท์ฮีโร่ ใส่ได้เด้อพี่น้อง เติม ใส่ซิมเข้าไปก็โทรได้แล้ว ไม่เล่น เอ้า หนูโยน เอ้า ดื่มนมก่อน ค่อยคุยกัน อืม ดื่มนมก่อนค่อยคุยกัน เมะ เมะลง อืม ใส่แมส ใส่แมส ใส่แมสหนู ใส่แมส ใส่แมส ใส่แมสยังไง เออ เออ ใส่แมสได้ด้วย อุ้ยเก่ง อืม อย่างนั้นเหรอ อุ้ย อ่ะ ใส่ให้ เดี๋ยวพ่อใส่ให้ มานี่ จะใส่ไหม เออ ฮะ กะ เอ้ยเอ้ยสิตกสิตกสิตกยับเข้าไปยับเข้าไป เดี๋ยวนี่เฮ็ดอันนี้ก่อน น่าอายเพิ่น มียาคาบนม <laughs> เอานมมาซิดใส่ที่นอน พี่น้อง นี่นี่มักเอานมมาซิดใส่ที่นอน อืม <laughs> มีลูกน้อยก็จังซี่ละ <laughs> ลูกกำลังดื้อ เพิ่นก็ซิดใส่ที่นอนที่นั่น เอาโทรศัพท์ไปใส่ติ เอา บ่ให้เพิ่นเล่นดอก ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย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 อย่าโยนเด้ออย่าโยนเด้อ อย่าโยนลงไปข้างล่างเด้อฮัลโหลโทรไปหาแม่ฮะ ฮัลโหล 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 หนึ่งสองสามเทสหนึ่งสองสาม อิหยัง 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 จอมดื้อ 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 อิหยังติดมือไหนพ่อมึง เล็บบ่ อืมหน้าไหม หน้าไหม หน้าไหมอืมเป็นตาตีเดียววะ เอาเอาเอา อืมอืม ฮะ ยังก็ ยังก็
แมว
แมวแมวอยู่ไสแมวอยู่ไส แมวอยู่ไสมาหาตัวพ่อแมว อ๋อ เห็นอยู่กางเกงแต่หน่อยแมวว่าซั่น ไอ้ไง หึ โอ้แต่หน่อยก็ว่าแมวแมวแมวอยู่ไสว่าซั่น แมวว่าซั่น เห็นอยู่กางเกงพอ เห็นแมว แมวหรือเสือ แมวว่าซั่น ก็นึกว่าอยู่ไส แมว แมวบ่ลูก อีหล่าเห็นแมว แมว
ใน
อี เอ๊ะไก่ แมวถึกแล้วแมวถึกแล้วเออ แมว แต่หน่อยก็นึกว่าอยู่ไสแท้ๆเห็นอยู่กางเกงพ่อ แมวว่าซั่น
แมว
เออแมว แมว แมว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 
แม
มอ มออยู่ไหน มออยู่ไหน เออ ไปก่อน สวัสดีครับ ทุจ้าก่อน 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 ไปก่อน ไปก่อน สวัสดีครับ